องมื้อนี้เพิ่นน่ะมันมีมักสีดาเนาะสีดาบ้านๆเฮาเด้อค่ะเด้อ นี่เนาะเป็นคูเป็นคูเนาะดกดกแด่ เห็นบ่จ้าเห็นบ่เนี่ย ลูกใหญ่ๆตัวนี้ เห็นบ่เนาะเนาะค่ะเนาะเนี่ย นี่เนาะ นี่ค่ะลูกหนึ่ง เนี่ย เป็นมักสีดาบ้านๆเฮาค่ะพี่น้อง นี่เนาะมันก็ลูกน้อยๆนี่ลูกยังน้อยๆอยู่เนาะก็สิเป็นจั่งซี้เนาะ มันบ่แม่นหมากอันมักสีดาเนาะ อันยายกับบรรยายก็ว่ามักสีดาเนาะ คือฝรั่งเนาะฝรั่งขี้นกหั้นนะที่เพิ่นเอิ้นเนาะ สิเอิ้นว่ามักไอ้ บ้านเฮาก็มักสีดาอันมักสีดาน้อยว่าซั่นเนาะพี่น้อง โอ้ยได้มาสัมผัสบรรยากาศบ้านๆดกดกเด้อค่ะเด้อเนี่ย บ่ค่อยมีไผกินดอกค่ะพี่น้องเนี่ย ดกแฮงจ้าเดี๋ยวพาย่างจ้ะ อันนี้คือหมากผักไทรบ้านเฮาค่ะ ถ้าคนไทยก็มะระขี้นกเนาะเนี่ย นี่แหละค่ะวิถีชีวิตบ้านๆเฮาแบบ บ่ต้อง ใช้เงินตื่นเช้ามาเนาะ แบบว่าเฮามีธนาคารแบบบ้านเฮาเลยเปิดประตูออกมาก็คือมีหมดทุกอย่างเนาะค่ะมีทั้งพริกมะกับไอ้กะเพราเนาะมะเขือมะแตงก็ว่าไปเนาะปลูกบ้านๆพร้อมกับ ต้นแคเฮาก็มีให้กินแกงส้มแกงหยังเนาะค่ะ มีเบิดทุกอย่างค่ะอันนั้นก็นาข้าวเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพาย่างเลาะเด้อจ้ะเด้อ นี่ค่ะ อันนี้คือผักอีหิน บ้านยายเอิ้นผักอีหินเด้อค่ะเด้อแต่ทางอื่นบ่รู้เนาะ ผักอีหิน แต่ถ้าเป็นคนไทยก็บ่รู้คือกันว่าสิเอิ้นผักอีหยังเนาะเนี่ย ถ้าผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาได้เลยเด้อจ้ะใต้คอมเมนต์เลยเด้อจ้ะเด้อนี่ใต้คลิปจ้ะ เนี่ย นี่แหละค่ะนาข้าว งามบ่คะกับภาพบรรยากาศ สุดยอดเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะเนาะ ข้าวก็กำลังแตกก่อเนาะค่ะเนาะ อ่ะเดี๋ยวสิทายพาทายไปเบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิเก็บผักกะแยงให้เบิ่ง มันก็ มันก็ขึ้นบ่หลายดอกแต่แต่ว่าก็พอได้กินเนาะ นี่ค่ะวิถีชีวิตบ้านๆเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ โอ้ยหอมพี่น้องหอมแห้งค่ะ แต่พี่น้องย่างมาได้ประมาณหนึ่งเลยเด้นี่ เมื่อยค่ะเมื่อย ชีวิตบ่เคยเจอ <laughs> โอ้ยหกเลยเด้อพี่น้องเอ้ยสิพามาเบิ่งฝายจ้ะ ฝายเก็บน้ำเนาะ โอ้ยเศร้างามๆแล้วค่ะพี่น้อง นี่ ฝายเก็บน้ำบ่กล้าย่างเข้าใกล้ค่ะพี่น้องย่าน เนาะ เนี่ย นี่ค่ะอ่าอันนี้สิย่างพามาย่างมาข้างหน้าเนาะ บ่กล้าลงไปจ้ะ ได้ยินเสียงน้ำกะ บ่ไหวแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่จ้า นี่เนาะเก็บภาพก็ภาพบรรยากาศ อู้สวยงามเนาะ นี่แหละค่ะบ้านบ้านเฮา อ้าวคลิปนี้ก็คือสิขอ จบไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ เอาเป็นคลิปๆไป รู้สึกว่ายางมาเมียแห้งค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เสียงน้ำกระดังเนาะค่ะเนาะ